สี่เรื่องราวความรักในเดือนแห่งความรัก รักจึงต้องปกป้อง
ลิงฟังนะเราจัดการคนพวกนั้นได้อะโดยที่ไม่ต้องใช้ความสามารถพิเศษของเธอ แล้วก็ไม่ต้องให้เธอมาเป็นผ้ายันกันกระสุนให้ฉันอีกต่อไป
แล้วนายสิงห์เคยสนใจปะว่าหลิงต้องการอะไรบ้าง หลิงต้องการกำจัดศัตรูของนายสิงห์ให้หมดไป
เพราะรัก รักจึงต้องทำให้ถึงที่สุด
ทำไมคุณถึงไปบอกอันว่าท้องกับผม คุณทำแบบนี้คุณต้องการอะไรพิมพ์
ฉันไว้ใจให้แกดูแลของที่ฉันรักที่สุดในชีวิต แกจะสัญญากับฉันได้ไหมว่าแกจะไม่หักหลังฉัน จะไม่กลับไปคบหากับไอ้เกื้อมันอีก
ที่สุดของหัวใจ รักจึงต้องสตรอง
มันกับพ่อมันอะทำฉันเจ็บแสบ ถ้าความลับของมันฆ่ามันตายได้ ฉันก็จะทำ
จะแบบไหนพาก็ไม่กลัวทั้งนั้นแหละ
พี่กลัวว่าพาจะใจขาดซะก่อน
สะใภ้สายสตรอง รักจึงต้องหล่อ
พ่อครับนี่อุ้งอิงแฟนผมเองครับ
แกเป็นแฟนกันไม่ได้นะไอ้ดังเนี้ยมันปล้นพ่อจนหมดตัวดิ
ฉันอยากจะสารภาพความจริงกับคุณนะ ฉันไม่อยากโกหกคุณเลยอะ
ไปโรงพักเลย
สิบแปดมงกุฎสะดุดเลิฟ เต็มอิ่มทุกความรักกับละครสี่เรื่อง ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกดสาม plus